ช่วงที่2นะของเราเหลือเวลาประมาณสัก10กว่านาทีเนี่ยนะเดี๋ยวคุยกับทางคุณบุษยาปิ่นสุวรรณนะผู้เชี่ยวชาญด้านสารสนเทศการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะเพราะว่ามีตัวเลขของการใช้ประโยชน์ที่ดินนะของเกษตรกรไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะเนื้อหาสาระเป็นอย่างไร คุณบุษยาอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับคุณบุษยาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมรบกวนถามอย่างนี้เลยเห็นทางสสก.ออกมาบอกเนี่ยบอกว่าเกษตรกรไทยเนี่ยนะเกษตรกรไทยนะใช้ประโยชน์จากที่ดินเพิ่มขึ้นหนึ่งละแล้วก็จำนวนการถือครองที่ดินเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยอันนี้เป็นยังไงครับพี่น้องเกษตรกรเรามีรายได้ดีเราซื้อที่ดินได้เพิ่มหรือยังไงฮะ
อ๋อสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออนุญาตอธิบายที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะคะ ว่า
ครับ
ข้อมูลเนี้ยมาได้ยังไงนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรอะค่ะ เรามีการสำรวจนะคะ จากพี่น้องเกษตรกรนี่แหละว่ามีการจัดทำข้อมูลในเรื่องของการถือครองและการใช้ประโยชน์ที่ดินของเกษตรกรเนี่ยเป็นประจำทุกปีค่ะ ซึ่งข้อมูลตัวเนี้ยมาจากของปีล่าสุดปี
อืม
66 ซึ่งในข้อมูลปี
ครับ
66 อะค่ะ นอกจากที่ว่าจะมีเรื่องของว่าการใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราก็ยังมีข้อมูลอีกหลายตัว ซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้หมายความว่าการใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นแล้วเราจะมีที่ดินเพิ่มขึ้นนะคะ มันต้องไปดูศึกษาเราเรื่องว่าตัวนี้คิดมาได้ยังไง
ครับ ก็คือถ้าพูด
ถ้า
ครับเชิญต่อครับ
ค่ะ คืออันนี้เนี่ยขออนุญาตเท้าความอย่างที่เมื่อครู่บอกนะคะว่าข้อมูลที่เราสำรวจเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นข้อมูลที่เผยแพร่ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยว่า ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ เป็นป่าไม้เท่าไหร่
อืม
พื้นที่ในเกษตรเท่าไหร่ แล้วก็นอกเกษตรเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของการถือครองที่ดิน นะคะว่า
ครับ
ในเรื่องของความเป็นเจ้าของของเกษตรกรว่า ในการถือครองที่ดินเนี้ย เราเนี่ยปัจจุบันปี 66 เนี่ยเกษตรกร1ครัวเรือนเนี่ยถือครองอยู่ที่ 24.97 ไร่ค่ะต่อ1ครัวเรือนนะคะ
อืม
ก็จะมีรายละเอียดว่าในการถือครองเนี่ย มีของ เป็นร้อยละนะคะว่าแบ่งออกเป็นของตัวเองเนี่ย 43.87% เช่า 28.91 แล้วก็มีสิทธิใช้ประโยชน์แต่ไม่มีสิทธิครอบครองเช่นพวกสปก.ต่างๆเนี่ย
อืม อืม
18.19% แล้วก็ใช้ฟรี
อืม
อาจจะญาติพี่น้องยกให้หรือว่าคนรู้จักให้ทำฟรีเนี่ย 8.92% แล้วก็อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจำนองไปใช้ยังไงเนี่ยอยู่ที่ 0.09% นะคะตัวนี้รวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่
ครับ อืม
24.97 ไร่ในของปี 66 ส่วนเมื่อครู่ที่บอกว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ
อืม
1.53% นะคะเพิ่มขึ้น
53% ครับ
ปี 65 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ การใช้ประโยชน์นะคะเมื่อครู่เป็นเรื่อง
อ่าอ่า
การถือครองตอนนี้เป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์ใน
ครับ
24.97 ไร่เนี่ยเราจะแบ่งว่า เป็นนาข้าวนะคะ
อ่า
11.82 ไร่พืชไร่ 5.11 ไร่พืชสวน 5.03 ไร่แล้วก็พวกไม้ดอกพวกผักพวกสมุนไพรเนี่ย 0.41 ไร่แล้วก็อื่นๆเป็นโรงเรือนเป็นบ่อปลาอื่นๆ 1.90 ไร่นะคะ โดยที่เป็นนอกเกษตร 0.7 ไร่นะคะ 24.97 แบ่งออกเป็นนอกเกษตร 0.7 ไร่ ในเกษตร
24 ไร่
24.27 ไร่
อืม
ที่เมื่อครู่นี้บอกว่าเพิ่มขึ้น 1.53 มาจาก 24.27 ตัวนี้แหละค่ะ ว่ามันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วแน่นอนว่าปีที่แล้วอ่ะมันอยู่ที่
อืม
23 กว่าๆไม่ได้หมายความว่าเรามี
ครับ
เนื้อที่เพิ่มขึ้นแต่หมายความว่าเรามีการขยายการทำเกษตรเพิ่มขึ้นนะคะ
อ่า อ่าอ่าโอเคผมเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคือถ้าสรุปอย่างนี้ละกันว่าต่อครัวเรือนเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ในการทำการเกษตรเนี่ยประมาณสัก25ไร่ถูกไหมฮะเอา24.97เอาตัวเลขกลมๆนะ
ใช่ค่ะ
25ไร่นะใน25ไร่เนี่ยก็คือมันจะมาจากตรงไหนก็ตามทีเนี่ยแต่ว่าเขาใช้พื้นที่เนี้ยในครัวเรือนเกษตรกรไทยเนี่ยเขาจะทำการเกษตร
ใช่
จะมาจากกรรมสิทธิ์ก็ได้จะมาจากไอ้เรื่องเช่าก็ได้จะมาจากสิทธิครอบครองอะไรต่างๆนานานะแต่ที่มันน่าสนใจก็คือว่าไอ้ใน25ไร่เนี่ย
ค่ะ ใช่
นะเมื่อก่อนเนี้ย24ไร่ทำการเกษตร ที่ซึ่งเมื่อกี้ที่ท่านผู้เชี่ยวชาญบอกเนี่ยบอกเป็นนาข้าวเป็นพืชไร่เป็นพืชสวนเป็นสมุนไพรเป็นโรงเรือนอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
แล้วอีกประมาณ1ไร่นี่นอกการเกษตรแต่ที่เราดูล่าสุดก็คือว่าเฮ้ยมันมีตัวเลขกันของการใช้ประโยชน์จากไอ้24ไร่กว่าๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ มันอาจจะเป็น 24.3 เนาะ
ถูก
ถ้าเราตัวเลขกลมๆนะ
ค่ะ
24.3 ไร่อีกประมาณไอ้20อีกประมาณสัก กี่เอากี่ร้อยวาดีล่ะอีกประมาณสัก300วา300วานี่ก็เป็นนอกการเกษตรไปแต่ว่ามันหยิบถูกหยิบมาอีก100วามาทำการเกษตรเพิ่มอันนี้ผมเข้าใจอย่างนี้อธิบายง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะหรือว่าเราอาจจะไปหาที่เช่าเพิ่ม
เออ
อาจจะมีอยู่แล้วนะคะตอนนี้เรามีอยู่แล้วเท่านี้เราอาจจะไปหาที่เช่าเพิ่ม หรือว่าไปหา
อ่า อ่าอ่า
ขอทำทีเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้เพิ่มมาก็ได้ค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่ง
อืม อืม
มันเนื่องมาจากว่าในปีที่ผ่านมาในช่วงปี65-66เนี่ยเราเนี่ยมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างดีค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยปริมาณน้ำก็เอื้ออำนวยนะคะราคาสินค้าก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่อนข้างปกติความต้องการสินค้าในตลาดโลกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นก็เลยทำให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยก็พยายามที่จะมีการเพิ่มนะคะเพิ่มการใช้ที่ดินไปเพิ่มหาที่ดินมาเพิ่มเพื่อที่จะทำการเกษตรเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะพอทำการเกษตรเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะหวังว่าเดี๋ยวมันก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นถูกไหมคะมันก็จะไปส่งผลต่อ
ครับ อ่า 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 อืมอืม
รายได้ในส่วนรวมเป็นพวก GDP ของประเทศทางภาคการเกษตรก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อ่า แสดงว่าแต่ละปีมันไม่เหมือนกันถูกไหมฮะบางปีถ้าราคาสินค้าเกษตรปีก่อนไม่ดีไอ้พื้นที่หรือว่าการใช้การเกษตรนี่มันอาจจะลดลงก็ได้ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะถูกมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละปีไม่เท่ากันอาจจะปีนี้ฝนฟ้าไม่ดีหรือว่าราคาสินค้าเนี่ยไม่ดีพี่น้องเกษตรกรก็อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงตามแต่ละปีที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ประโยชน์จากการใช้ข้อมูลตรงเนี้ยที่การใช้ที่ดินเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้สำหรับเกษตรกรแล้วเขา จะได้เห็นอะไรฮะเขาจะเอาไปทำอะไรต่อยอดได้ยังไง
คือหมายถึงว่าในเรื่องของ ข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ใช่ใช่
ก็คือเหมือนข้อมูลเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นอาวุธอะค่ะที่เขาบอกว่ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง นะคะพอเรามีข้อมูลตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะจัดสรรพวกทรัพยากรต่างๆถ้าในภาครัฐนะคะเราจะจัดสรรทรัพยากรต่างๆไม่ว่าเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของปุ๋ยเรื่องของการอุดหนุนต่างๆเนี่ยให้มันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะเรารู้แล้วว่าเราควรจะต้องไปเพิ่มตรงไหนลดตรงไหน
อืม
เพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่ในมือนะคะแต่ถ้าเราไม่มีเนี่ย
อืม
เราไม่รู้จะไปเริ่มสตาร์ทตรงไหนเลยทำอะไรก่อนดีล่ะ
อืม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 ครับ
ถูกไหมคะ เราก็ต้องรู้ต้องโฟกัสตรงนี้ต้องเพิ่มตรงนั้นต้องลดตัวนี้นะคะมันก็จะไปส่งผลต่อการอนุรักษ์พื้นที่เกษตรกรรมด้วยว่าตอนนี้แนวโน้มลดลงมันเกิดอะไรขึ้นหรือตอนนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยเราต้องมีโครงการเตรียมไว้ไหม
เออ เออ
ข้อมูลแล้วมันจะเพิ่มเนี่ยผลผลิตมันจะล้นตลาดหรือเปล่าเราต้องทำยังไงบ้าง
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะวางแผนได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาใช้ได้นะคะตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาปรับตัวว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะคะเรานิยมไปทางไหนเอ๊ะนาข้าวเพิ่มขึ้นไหมคนปลูกข้าวเพิ่มขึ้นหรือก็จะไปทางเพิ่มในเรื่องของสวนเรื่องของเป็นที่
อืมอืม
อื่นๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ
อืม
เอาข้อมูลตัวเนี้ยมาติดอาวุธให้เราได้เลยนะคะ
อืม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 ก็คือถ้าดูอย่างนี้ก็คืออย่างน้อยๆเห็นข้อมูลว่าเอ้ยภาพรวมมันเป็นยังไงถูกไหมท่านผู้เชี่ยวชาญก็คือว่าเอ้ยพืชสวนมันหายไปนะถ้าเราจะทำประโยชน์จากพืชสวนเนี่ยเราเป็นคนทำสวนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ้ยโอกาสมันก็มีเนาะถ้าของมันน้อยลงมันอาจจะได้แบบของราคาดีขึ้นนะใช่ไหมฮะเขาจะปลูกเพิ่มหรือจะเขาจะได้คิดต่อยอดได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็คนอาจจะมีการต่อยอดทางธุรกิจพืชสวนขยายตัวแสดงว่าในเรื่องของผลไม้จะเพิ่มขึ้นไหมเราจะไปแปรรูปเพิ่มขึ้นหรือเปล่าสร้างโรงงานรองรับเพิ่มขึ้นไหมหรือเราควรจะต้องทำอะไรบ้างที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในตรงนี้ได้อะ
อ๋อ อ่า อ่าเออเออจริงจริงจริงครับท่านผู้เชี่ยวชาญคือบางทีเราก็นึกภาพไม่ออกนะเวลาเราอ่านข่าวตามข่าวเราเอ๊ะ <laughs> รู้ไปแล้วมันจะเอาไปใช้ทำอะไรอะเราบางทีเราต่อจิ๊กซอว์เจาะต่อภาพไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกษตรกรทั่วไป
ใช่พอเรามองตัวนี้เราเริ่มเห็นใช่ค่ะ
ครับ เออ ถ้าเกษตรกรทั่วไปเขาก็เขาสามารถเรียนรู้จากตรงนี้ไปทำได้ใช่ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะตัวนี้เพราะว่าเราเป็นข้อมูลที่ จริงๆแล้วมาจากเกษตรกรเองเราก็ต้องตอบแทนกลับคืนไปให้เกษตรกรเองด้วยไม่ใช่ว่าภาครัฐขอแต่ข้อมูลเอามาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรตอบแทนกลับไปเลยตัวนี้เราต้องตอบแทนกลับไปว่าเกษตรกรเองเนี่ยนอกจากจะมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องสามารถนำข้อมูลตัวนี้กลับไปปรับปรุงตัวเองได้ด้วยดูซิประสิทธิภาพการผลิตเป็นยังไงเราทำแบบนี้เนี่ยมันดีหรือยังหรือเราต้องปรับใหม่นี่ดูแล้วสัดส่วนมันไม่น่าจะใช่นะเราเช่าเยอะมากเลยนะเราทำยังไงที่จะปรับลดตัวนี้ได้หรือไหมหรือว่าตัวดูแล้วเนี่ยพืชไร่ราคาไม่น่าจะดีเราปรับลดสัดส่วนพืชไร่ลงเราไปปลูกพืชสวนแทนหรือจะทำอย่างอื่นเพิ่มดีไหม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะไป
อืมอืม
ปรับปรุงตัวเองได้ด้วยนอกเหนือจากการที่รัฐบาลจะเอาข้อมูลตัวนี้มาใช้แล้ว
อืมไม่ใช่ว่าโอ้โหปีนี้ปลูกถั่วปีหน้าก็ถั่วปีต่อไปก็ถั่ว บางคนปลูกข้าวโพดก็ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดตลอดอาจจะปรับเปลี่ยนได้นะ
ใช่ค่ะมันต้องมีการปรับเปลี่ยนดูแล้ว มันดูแนวโน้มก็เริ่มไม่ใช่แล้วนะถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ใช่เราควรจะทำอะไรต่อเอาข้อมูลมาดูซิโอ้ดูแล้วเราโอ้ตอนนี้เช่าเยอะมากเลยทำยังไงเราถึงจะลดตัวนี้ได้หรือเราดูบอกว่าที่ดินเรามีเยอะเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างในกรณีที่เราเป็นเจ้าของเราจะปรับเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอ๋อได้เลยครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากนะที่มาให้ข้อมูลกันอย่างน้อยๆผมว่าเกษตรกรเนี่ยพออาจจะ บางท่านเขาอาจจะแบบเอ๊ะเอาไปทำอะไรพอวันนี้เราเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยมันเป็นข้อมูลที่มันสามารถไปตีความไปแปลความอย่างอื่นได้ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเขาก็จะได้มีทิศทางมากขึ้นนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดี
ครับครับสวัสดีครับครับท่านผู้เชี่ยวชาญด้านสารสนเทศการเกษตรนะสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับท่าน บุษยาปิ่นสุวรรณนะอันนี้พี่น้องเกษตรกรก็ได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์สำหรับผมนี่ผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้ข้อมูลนะแล้วเราไปปรับใช้จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะ มันจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะกับการ ทำการเกษตรหรือแม้แต่เรื่องอื่นก็ตามทีนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากกันนะสำหรับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้นะครับพรุ่งนี้นะก็เจอกันใหม่นะ 10 โมงถึง 11 โมงโดยประมาณผมณัฐพงศ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หลัง Green Barrier ของรฟมมี